โอเค ไป กอรอบหนึ่ง quest ขึ้นมาพอดีเลย กอรอบฟรี save ไปสาม แล้วก็เล่นรอบฟรีอีกหนึ่ง ไปครับ กอม่วงฉันมาเยือนนายแล้วน่ะ สามร้อยตัวต่อไป อีกสามร้อยตัว
อืม
<sighs> กอม่วงมันเร็วมาก ผมน่าจะตีได้ครึ่งเดียวอยู่ น่าจะชาร์จไม่เต็มแน่เลย ต้องฝึกท่ายากใหม่ด้วย
อืม
เออ เดี๋ยวเอาท่ายากไปฝึกกับกอขาวก่อนก็ได้เนาะ การฝึกท่ายาก เออ ทำคลิปฝึกก็ดีเหมือนกันนะ
Let's put them to use.
แล้วพอชำนาญก็ค่อยเอาไปใช้จริง
<laughs>
ฮะ หัวเราะอะไรครับ
ผมเจอรูปรูปหนึ่งมา
Look at the size of
เดี๋ยวผมส่งให้ใน
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
Open Chat
เฮ้ย นี่มันกอม่วงในตำแหน่งของกอขาวนี่นะ ทำไมกอมีตำแหน่งนี้ด้วยอย่างนั้นล่ะเนี่ย
<chuckles>
เฮ้ย ได้ quest ดีนะเนี่ย ต้องเก็บ quest นี้เอาไว้
เนี่ยผมส่งรูปใน Open Chat
โอเค ได้แค่นี้ก็แค่นี้สินะ ไปลุยกันครับ ไป อืม สี่ร้อยห้าสิบ ถือว่าดี โอ้ มาถึงก้อนนี้เลยเหรอ โอ้ย อืม นายใช้ท่าเดียวกับตัวสีขาวเลยเพื่อน นายเป็นกอม่วงตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้อ กอม่วงตัวปลอมหรือเปล่า หืม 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 เฮ้ย กรนดังมาก <laughs> เอาไปกิน โอ้ย ไม่คลีด้วย แถมตัวหนังสือสีขาวอีกต่างหาก ฮึบ Leave it to me น้องแมวบอก ฉันฮิวให้เอง เจ้านายไม่ต้องฮิวนะ มีท่านี้ด้วยฮะ ไวมาก แลเจ้าเล่ห์ขึ้นเยอะเลยฮะ
โอ้ยน่ารัก
เล่นดีๆอยู่เนี่ยท่านี้ โอ้โหท่านี้ไม่ทันเหรอเนี่ย
ใส่หมวกแล้วก็แบบ
เออสนุกดีอยู่นะครับ จอกอม่วงเนี่ย รู้สึกมันไอ้นี่ดี กระตือรือร้นดีฮะ
ตัวดี
โอ้ท่านี้ my best โอ้ nice โอ้ย recovery เร็วมาก มันโจมตีต่อเนื่องเร็วกว่าขาวนิดนึง ชาร์จแค่ครึ่งเดียวก่อนแล้วกัน สำหรับมือใหม่อย่างเรา อึ๊บ อันนี้ชาร์จไม่ทันละ ดูอีกทีก็พอ ไม่ทัน โอ้ยงะ เออเขาเรียกอะไรนะ ฉันว่าแล้วนายต้องพุ่งเลยโดยที่ไม่ชาร์จ ไม่ยิงลูกกระสุนน่ะ ฉันก็เลยทำการเคาน์เตอร์รอเลยล่ะ ไอเฟม ขอกินยาดีไหมนะ ไม่เนาะ เฮ้ย โอ้โห โดนได้ไงอ่ะ โอ้เสียดาย หงายท้องตึง คราวนี้เล่นดีอยู่นะเนี่ย สงสัยจะได้เอาไปลงคลิป เฮ้ยจ้ะ โดนจับเลย หวังว่าจะไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ตายได้ดูต่อ ถ้าตายคัด <laughs> โอเค เล่นต่อ <laughs> มีงี้ด้วย โอเค อึ๊บ เอ๊ เอาละอ่าท่านี้ยิงตรงๆนะผม แล้วก็ใจออกข้างเนาะ เราเข้าไปตีเขาตรงกลางแบบนี้ครับ สบายสบาย ฮึบ ตีนิดเดียวก็พอ เพราะว่าตัวเขาเร็วขึ้นนะครับ เป็นสีม่วง เอาเท่าที่ได้ก็พอนะครับ ฮ่าชาร์จไม่เต็ม ก็รับมีดโชว์เลยละกันเอ้ย <laughs> อะไรครับพี่ อะไรครับ เฮ้ย นายอย่าเพิ่งเปลี่ยนแมปดีโหล โดเอ้ย <laughs> ถือว่าผลงานรอบนี้น่าพอใจอยู่ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้เร็วมากอะเนาะ แต่ตีเรื่อยๆก็โอเคอยู่นะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นกอม่วงสามดาวด้วยนะครับ ก็เลยแบบเหมือนกับว่าเลือดยังไม่เยอะ แล้วก็ เอ ไอ ยังไม่ได้เก่งเท่า ห้าดาวนะผมคิดว่านะ ก็เลยอารมณ์ตีก็เลยรู้สึกยังคล้ายๆกับกอขาวอยู่เลยนะครับผม เพียงแต่ว่าเขาจะ recovery ตัวเองเร็ว แล้วก็โจมตีต่อเนื่องได้เร็วนั่นเองทำให้ เข้าชาร์จเท่าถ้าชาร์จได้ไม่เต็ม ต้องเราต้องอ่านให้เร็วกว่านี้นะครับ เราจะได้ตีเขาได้แรงขึ้นกว่านี้ ถ้าเราชาร์จได้เต็มนะผม อ้าวกระโหลกขึ้นแล้วนี่นะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปจับกันนะครับผม น่าจะได้ประมาณหกนาทีซะแล้วมั้ง โอเค ไหนเขาดูหน่อยสิ You did it yeah โอเค ไปดูกันว่ากี่นาทีนะครับผม ทีแบ็ก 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 <laughs> อึ๊บ โอ้โห เจ็ดนาทีกว่านะ โอเค
Glad you're in one piece.